สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ช่องต้าวเบิร์ดครับ
ว่าวัน เล่นโทรศัพท์ไปเดี๋ยวนี้
กินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้อง
เยอะ น้ำตาล
ทำแบ่งใส่อีกนะตัวแบ่งตัวกันดู
เอาแค่นี้หลายกัน
ก็มาหรอก
โอ้ตำหมกตัว กินปลาดุกครับ
ตัวพวก ก็น้ำตาลมา
คนละสามสิบบาทก็ได้กินแล้วนี่
ใส่ผักกระเงี้ยง
ขอทายดีป่ะ
เฮ้ย
สวัสดีจันยะครับผม
อันนี้ครับ
จันยะมาสเตอร์ดีไซน์
นะนี่หนู
ตามมาไม่หำ กินข้าวจะได้ด้วยเก็บผ้าดิ กินข้าวซะก่อน
โอ้ยหอน
ซื้อมอนมาเลย ซิมอน
มาถึง
เออน่ะ อืมปวดปวดปวด
อืมมาให้ไกลมาอย่าไปยัน
ปลาทอด นี่หมอของ ของไงปลาทอดไหม ปลาทอด ปลาทอดผมเรามาเมื่อเช้าเป็นบอกแบ่งหน่อยได้แบ่งหน่อย โอ้ ของ
ยัง
<laughs> ปลาอย่าง บ่เคยจะกินนักเดียวก่อยกันนะ
ขอบคุณเชฟบูดกับเชฟไก่ครับ
กินรส
ซิมอน
อืม ปลาทะเลดอก อืม เอา
ถ้าเจ้าเดินทางจะโมง
หาเมื่อ
แต่ซุ่มบ่ได้ไปนำก็จอดอยู่บ้านคือเก่าครับ
เขาอย่างมันคือขึ้นไว้แหละ รถว่างไว้อยู่นะ อืม ไปต้องกลับไป เรื่องเปิดไปปะเนี่ยไม่ได้ไป
ไปครับ รถไอ้หนุ่ยก็ไปเด้
ไปสองคันเลยบ่
เอา ยังไม่ได้ออกมาทำครับ
บ่เบิดดอก ไปเล่นในผับ ข่อยต้องมืออื่นเศร้าหมดแล้ว ไม่รู้กันสองโมงกว่าสามชั่วโมงนะ การการมา
มันปลาหยังก็ว่า
จาก
ว่า จะไปถามมันไม่กลัวอยู่นี่
มานี่บ่
ปาก
บ่ค่ะ
เนี่ยเป็นเป็นยังไง รถจัน มันปิ้งบ่ได้ดอกปลามันต้มอย่างเดียว
มันเป็นปลาต้ม
ต้มกับทอด
มันเปื่อย
อืม
แซ่บบ่ฮัม
ครับ
มันพวกสายันไปเสร็จสายันเช้าอย่าง
นอนนี่ล่ะ
มันเหมือนเดิมทีมงานเพิ่น
มาคันเดียว
มันก็เดียว
ท่านมาเหรอว่ามาเหรอเพื่อนมา ท่านมาเหรอ
ผู้ใดคันเมาแล้ว
ไม่ใช่นะ
มันมีบ่บ่มีดอก
นี่ครับ
หาว่าบ่ทั่วเลย บ่มีทีมงานนี่บ่มีคนเมาแล้ว มีแต่บักนี้ผู้เดียว อืม
มา
กูถ่ายคลิปไปอยู่ ถ่ายคลิปไปอยู่มาให้กูลงบ่
ถ่ายคลิปเต็ม
แต่บัดยังแรงขึ้นรถแห่เสยเด้อหั่น ว่าธรรมดาบ่ นี่กองซับแล้วซับอีกให้เฮ็ดบ่เป่าจักเที่ย
ว่างงเงงงงงงง
รอตั้งแต่อย่างที่เฮ็ดบอกพอหลายเที่ยแล้วเปลี่ยนแปลงไหม
ใส่เล่นมา
เอ้ยจะไปร้อยของเส้น
รู้พอใจเหรอบ่เหมือนเรื่องเมื่อก่อนมันกินน้ำ
เฮ้ยใจเพราะนั่นน่ะเจ้าของก็ยึกยึกยึกยังพอใจก็ได้
เมื่อก่อนมันกินน้ำมาไปเยอะเลย
โอ้ผู้นี้บอกผู้บอกคนเป่า
แม่น
อันงวกแท้งวกขวานี่ได้แล้ว บ่แม่นมือกลองมือเบียดบ่อยู่แต่ได้ได้ได้คือมันตายได้ทุกข่อย
โอ้ย บอกอยู่เมื่อก่อนเขาได้ร้อยแต่ให้เขาสับก็บ่สับ
โอ้เป่าขึ้นเลย นี่ผู้เป็นผู้เป็นผู้บอกครับ เอียงก็ลืมใจไปมุกดาหารพี่น้องไปฟังมึงเด้อ มันมีเสียงให้แหดเพราะแอะ อันนี้มันเป็นสูตรพญบุตรด้วย ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วบอก
ปลากินหนัง
แม่นบ่
มีแต่มันอะ ปลายังมีแต่มัน
มันหยาบๆเลยว่ะ แต่ปิ้งปลาดุกก็ยังปิ้งยากอยู่มันบ่หลาย
แม่นปลาจีนบ่
บ่ปลาจีนยังไงปลาจีนจะมาติกินได้ เจ้าสิมานั่งปิ้งจังสีได้ปลาจีน
คือเอามันหนึ่งบ่
เว้ย
แม่นบ่
ตัวหลับอยู่นี่จริง
ข้อยเห็นแต่เขาลาบก็เขาเพชรไอ้ปลาสมเท่านั้นแล้ว ปลาจีน
หนึ่ง
ก้างไหลบ่
โอ้ยเบิดเท่านั้น
อยู่บางเนี่ยไม่มีก้างหมดเลย
โอ้ยมันจะมีเนื้อมีกลางเบิดกลางหลายก็ปลาขาวปลาตะเพียนอีก
โอ้
คนบางขวางมาเลี้ยงกัน ไม่ไม่เฮ็ดกันบ่ฮู้ มันมันไงเอาขึ้นมาโอ้ยจะสิกินจังไรล่ะ กลางครับก็ปลาตองอีก
ของมีก้างหมดอ่ะ
ข้าก็ปลาตะเพียน
เหรอปลาตะเพียนสิตายเลย
ทัวร์เชฟบุตร
มันผิดกันเนาะเออไม่ได้ซื้อผิด
มีทั้งเดียวคือเอาไปเอาไปสับเอาไปบดแล้วเฮ็ดเฮ็ดต้มปลาเฮ็ดหยังเสีย ทีแรกฮิตกันบ้านข่อยมาเลี้ยงจักสิกินจังไดจักสิขายผู้ใดนะกินบ่ได้เนาะ
มันเป็นตัวใหญ่บ่
โอ้ยไง
อืมไปได้ยึดตัวสิบสองโลสามโล โอ้
รัสเซียเนี่ยตัวนี้รัสเซีย ดูดูคุยอยู่ว่าเดี๋ยว
ผมปลาดุกไว้ข้างล่าง ผมมีแนวใส่
เป็นได้ด้า โอ้จนเหลืองมา มึงจือบ่
ต้องท่องเมื่อไหร่เลย
เมื่อคืนนี่แหละ
คือนี่แหละคือกินแต่มือลาบหอยก็แต่มือพุ่น
บ่
ผู้ใดว่าลาบหอยเดี๋ยวนี้
เด็ดมาก
ผู้ใดว่าลาบหอยจักเจียเดี๋ยวนี้
ก็บ้าเบิร์ดแต่ว่า
โอ้ยเขาเอาออกคลิปซื่อๆดอก
ผมไม่รู้อย่างก้อยกุ้งไว้ผมแท้ลืม
จ้ะ
ให้เขาก็หยอกว่าหัวเนี่ย
จ้ะบอก
แล้วกินก้อยกุ้ง
แล้วที่จริงจังคุณเรื่องอะไร
กินบ่ได้ผม
บอกจริงใจคนเพิ่นบอกว่าโอ้จังไปเสียช่องเสียแล้วกันบางเสียกันสู้คนกิน ช่องเสียมั้ง
มันมีผู้ใดว่าเด้อเขาบอกหยอกออกคลิปซื่อๆดอก ผู้ใดที่ไปบ้าให้เสียบูดเดี๋ยวนี้
เอฟซีเอฟซี
เพิ่นเขาบอกหยอกมาทางเอฟซีอะไร ต้องเสียเขาก็ไปกินอย่างอื่นหมดดอก
เพิ่นว่าให้กินจุเด้อ
บ่ทันมันก็เสียไปกูคนแหละ กินนี่กันอยู่นี่แปดเก้าคนสิบคนพุ่น
เราเรื่องมาจากบ้าวตุ้ยผลมา
ไอ้ตุ้ย
อันนั้นก็จักเราไปกินหยังอันนั้นก็ได้
เออ มากี่กันบ้านี่ก็ดีไหมเนี่ย
ก็
อันนั้นก็หวยนั่นก็ได้
บ่ เขาทำสะอาดอยู่แล้วเขาบ่ต้องตกใจ มันเสียมันเสียแล้วกันผู้คนแล้ว
จังหวัดผมจะขาวเนาะ ล่าง
ผู้ใดเทผงซักผ้า
บ่แล้วเล่น
เอ้ยหมอนี่บอกไปตัวทีบเลยเดี๋ยวหมอนี่ เอ้ยบอกว่าไปเต้น บอกไปเต้น
อืมอีกเนาะ
แต่ผมจะผ่าล่างหอยว่าเกิดขึ้นว่าไง
ผู้ใดว่าเดี๋ยวนี้ โอ้ยเนาะ หาบอก
กูทรมานนี่ ไปของน้ำมันเลยของน้ำนี่
แล้วมันเป็นแล้วมันเป็นอีหลีเต้าเบิดเป็นก้อนหมูเต้าเบิดกินหลายกว่าหมู กินตั้งแต่บ่ทันแล้วพุ่น
ผมถึงกับอืม
มันมีของแท้บัดนี้ธาตุแต่ละคนบ่คือกัน
เนี่ย ไม่รู้ผมแก่กุ้งฝอย
กุ้งฝอยกินมื้อใดเดี๋ยวนี้
ลืม ว่านนะครับ
บ่แพ้กุ้ง
วางตอนไหนวะ
ก็ไป
ว่าที่ผม
แต่หลีเดี๋ยววะแต่หลีแต่หลีมันแพ้กุ้งฝอยมันแพ้กุ้งเต้นมัน
กินพากินเลย
ที่บนนะ
พาไปพักแจ้งวันเนี่ย
แม่นครับ
เฮ้ยนี่มันแพงนี่นะ
โอ้ โอ้
เพราะว่าแสดงว่ากินบ่เอิญหมู่ก็เลยเป็นมั้ง
อืม
<laughs> กินบ่เอิญ
เป็นไป
เอ็นอยู่ครับ
หมู่
ไปสามคนมานี่วัน ผมเป็นผมแก่ ให้กินทุกบ้านกิน อืม
โอ้ปลาอำนาจมาแล้วไป กินข้าวครับ
น้ำ
อืม
น้ำก็
อ๋อ
งานคือ
ผม ตัวบอกหน่อย เออ
ตัวไหนครับ
หน่อย
พันหนึ่งเหรอ
หนึ่งคนน้อย คิดเดย์ก็คิดเดย์
มันมีสิทธิ์อยู่
อืม
ที่สี่เริ่มกัน
ไอ้บุกคือยังบ่มีคนมามาผู้เดียว
มื้อแรกไอ้รถไอ้ซีคือสิบ่ได้ไปแล้ววะเนาะ
บ่
มาตื้อไหนมาตื้อ
ก็อยู่นั่นล่ะ
นอน
ปวดแขว
อืมทรมาน
นี่ตุ้ยนี่ตุ้ยขึ้นไปน้ำผู้เดียวล่ะ
โอ้โหไปจินนะ
หลายหรอกอืม
เมื่อกี้ไปขึ้นแล้วเขาเจ้าวะ
บิว บิวไม่ได้มาน้ำเดียว
เจ้าหรอบ่
มันสิเฮ็ดตอนจะตอนบางเทศนี่ไง ปวดหัวเดี๋ยวเดี๋ยวงานต่างจังหวัดอีกอะมาดึงพวกข่อยพวกข่อยให้คนหน่อยๆเจ็ดแปดคน
ไม่แซ่บครับ
เลือกไปได้พร้อมหมดเลยเนี่ย เขาท่าใช่ปะ
เดี๋ยวงานเห็ดเนาะ เอาเจ้าก็อยากเหรียญมือได้ก็เหรียญมือนั่นด้วย
โอ้งานกรุงเทพงานกรุงเทพจะลง
โอ้ยปลาท่านใจเลย
ว่าบ่ได้ทุกคนเนี่ยคันว่าจะเรียนเมื่อใดบ่ได้ถึงไล่ออกเลยวะ
ทำไงนี่ทำกินบ่จ้ะ
แม่นครับ ฮะ ดูแล้ว จานตากับจานคณินสูกับตัว ขอบคุณอาหารคราวนี้ขอบคุณเชฟบูด ขอบคุณไอ้ไก่ครับเฮ็ดสู่กิน
โอ้มันมีหน่อย อืม มันดีขึ้นนี่
เอาถ่ายเถอะเอาถ่ายเถอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวทีนซื้อน้ำจ่าจ่าจูกิน
จ้ะ
แม่น
ไม่ใช่หน้าตาเสียแล้ว
อืม
น้ำกองมัน
อ่ะลองคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม